มันบ่ทันได้นั่นอยู่ มึงไปเบิ่งติล่ะ
หยัง
นั่น มันไหลลงมาบ๊อบพอดี
อ๋อ ขึ้นอยู่ดอก ดินมันแข็งอยู่ครับ
ดินมันแข็งอยู่ แต่ว่ามันเป็นร่องน้ำพอดีตรงนี้
แน่ สวัสดีครับ อยู่กับช่องพี่เล็กสายดัน ติดครับ รถขนข้าว <laughs> โอ้ย รถขนข้าวติด เดี๋ยวกระบะไปลากนี่ ลากขึ้นบ่ไง มันติดแฮงอยู่บ่ รถบ่มีแฮง ครับ เดี๋ยว นี่ละ เจ้าเทรลเลอร์นี่ละ รถมันเฒ่าเพิ่นว่า ครับ เดี๋ยวจะถอดนี่ละ ไง กำลังขึ้นมาจากเกี่ยวข้าวครับ เอาไปลากให้เพิ่น เดี๋ยวมันสิบ่ทัน มีระบบไฟด้วยครับนี่
มันบ่ทันได้นั่นอยู่ มึงไปเบิ่งติล่ะ
หยัง
นั่น มันไหลลงมาบ๊อบพอดี
อ๋อ ขึ้นอยู่ดอก ดินมันแข็งอยู่ครับ
ดินมันแข็งอยู่ แต่ว่า
รถ
มันเป็นร่องน้ำพอดีตรงนี้
แน่ สลักเลย
นี่
อ๋อ
เฮ็ดจังได
มัดทางพุ้นเลย เดี๋ยวทางนี้ผมมัดให้ก็ได้
ตัวนี้ล็อกเลย
สอดมัดในฮูนี่เด้
นี่
สอดได้บ่
นี่
สอดเลยไง เออ
นี่
แน่ สอดบ่ได้จ้อย
ยังคือสิใหญ่กว่า ไหนก็ฮู้บ่น่ะบ่ได้
<laughs> มีแนวขัดบ่บัดนี้ เหล็กนี่ขัดแล้วมันสิออกได้บ่ล่ะ เอาไง ขัดแล้วสิออกได้บ่ล่ะ
ขัดจังได
มาสอดเข้าไปฮูว่างหั่นแหม่เมื่อกี้ไง
โอ้ ขัดทางเดียวบ่ นี่บ่
เออ
นี่บ่
เฮ้ย สิเอาสลักนี่ไว้ไง นี่ นี่ นี่ดีกว่า นี่
นี่บ่ นี่บ่
อันละ แง่เข้าไป เฮ้ย แง่ออกทางนั้นเลย แง่บ่ได้บ่ เฮ้ย แง่ขวางไว้ซื่อๆ
โอ้ย บ่ได้เด้
บ่ได้บ่ บ่ได้ก็เอาเหล็กกันไง เหล็กคือสิพอดีกัน
คนหนึ่งบ่
นี่
เออ โอเค
พอ พอ อย่าเลิก เดี๋ยวมันสิงอ สิดึงบ่ออก
ปล่อยไป
สิบ่ยาวโพดบ่บัดนี้ มัดได้ไง เออ เอาสั้นๆ รถก็ได้ พอ ส่ำนี้ละ
นี่บ่
บ่ มัดรถ มัดรถ มัดใส่นั่นละ เออ
อยู่บ่ล่ะครับ
เฮ้ย อยู่แล้วเนาะ
มัดสูงไว้
เออ ผูก นะ อีกรอบนึง อีกทบนึง
โล มันจะบ่นั่นเอ็ดเลยบ่
อันนี้ หายไปได้เด่น
เอาไว้แล้ว
เก็บโซ่ครับ เก็บโซ่ เอา เดี๋ยว ลองเบิ่งครับนี่ เอากระบะดึง รถขนข้าวครับ เอา สิเป็นจังใด คันนั้นคือบ่มา เป็นยังไงไง ขึ้นแล้วบ่ ขึ้นแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวผมถอยให้หน่อยหนึ่ง เอ๊ะ นี่นะ เหยียบกระจุยกระจายครับ รถแรง ลากรถเกี่ยวเนาะคันนี้ เหยียบอย่างเดียวครับ รถคันนั้นขาดมันเบิดครับ เอ๊ะ เขาว่าแล้วเหล็กสิเบี้ยว เออ ออกได้อยู่ <laughs> ได้อยู่ เอ๊ะครับ เออ เดี๋ยวไป ไงเลี้ยวออกปูนเลยเลยบ่ แก้โซ่ก่อนครับ ห้องบัดนี้ ผมก็ว่าอยู่ ลากเพิ่นบ่ไป เพิ่นจอด ที่จริงออกมาเบิ่งว่าขาดเบิดอะ นั่น บ่มีแฮงครับ มาเบิ่งหลุมครับเนี่ย มันตกหลุมบ่ อ๋อ นี่ตอนนั้นผมให้เพิ่นจอดอยู่นี่ เพิ่นขับออกไปนั่น ตกหลุมมั้งหั่น อยู่เลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ